สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับวันนี้คุณ Kru New ก็มานะครับเสริมวิธีคิดในเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ DLTV ป.4 นะครับแบบฝึกหัดที่ 1.18 นะครับวันที่ 18 มิถุนายนก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเฉลยแบบฝึกหัดจาก DLTV ด้วยนะครับวันนี้นะครับจะยังอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบอยู่นะครับอ้าวมาดูกันนะฮะวันนี้จะเป็นการลบนั่นเองนะฮะเราจะทำยังไงดีเมื่อเราเจอการลบนะครับ ก่อนอื่นนะฮะมาดูกันครับข้อที่1ฮะ525,364 ลบด้วยจำนวนอะไรเอ่ยบางครั้งเขาจะเรียกว่าตัวไม่ทราบค่านะแต่ครูชอบเรียกจำนวนอะไรเอ่ยนะคะ525,364 ลบจำนวนอะไรเอ่ยได้ 303,286 นะครับ บางคนบอกโอ้คุณครูขาทำอย่างนี้ทำยังไงดีเนี่ยนะฮะดังนั้นคุณครูขอเสริมวิธีคิดอย่างนี้แล้วกันว่านะครับให้นักเรียนไปเจอโจทย์ลักษณะนี้นักเรียนลองเอาตัวเลขเนี่ยน้อยๆก่อนให้นักเรียนดึงหลักแสนมาคุณครูขอดึงหลักแสนแล้วกัน5ลบจำนวนอะไรเอ่ยนี่ฮะ ได้3ติ๊กตอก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 นักเรียนหลายคนบอกตอบได้แล้วครับครูขา5ลบ2ไงคุณครูนะฮะแล้วครูก็ถามย้อนกลับไปหาเขาว่าแล้ว2มาจากไหนอะลูกนะฮะหลายๆคนอ้าว2มาจากไหนอะนะฮะดังนั้นนะครับหลายๆคนบอกโอ้ไหวตัวทันนะครับ2มันก็คือ5ลบ3นั่นเองนะครูขานะฮะดังนั้นนะครับในการหาคำตอบนะฮะตัวไม่ทราบค่าตัวนี้แสดงว่าเราต้องเอา 500,000 เนี่ยใช่ไหมลบด้วย 300,000 เนี่ยมันจะได้เลข2ตัวนี้ออกมาใช่ไหมดังนั้นการทำข้อนี้นะครับก็จะต้องเอา 525,364 ตั้งลบด้วย 303,286 ครับตัวนี้ไงตึ้งตึง คำตอบของเราก็จะได้ 222,078 ออกมานั่นเองนะครับ อ้าวมาต่อไปฮะจำนวนอะไรเอ่ยนะฮะลบด้วย 1,250,800 เท่ากับ1 ล้านนะฮะ147,197 นะครับข้อนี้นะฮะเด็กๆก็อาจจะต้องเอามา2หลักนะก็คือหลักแสนกับหลักหมื่นนะฮะเอาขออภัยครับหลักแสนกับหลักล้านครับผม จำนวนอะไรเอ่ยฮะลบ12ครับได้11ครับ เด็กๆบางคนบอกโอ้ทำไงดีครูครับบางคนน่ะตอบ1อ่ะเด็กๆรู้ไหมหลายๆคนคุณครูเจอมานะตอบ1เลย ครูครับ1ลบ12ครับผมโอ้ยเด็กๆครับผมอันนั้นน่ะเด็กๆถ้ามันเอา1ลบ12นี่แสดงมันติดลบนะบางคนเอา1นะฮะหลายๆคนด้วยนะคุณครูเจอมาเนี่ยนะฮะดังนั้นเราลองคิดกลับย้อนไปฮะจำนวนอะไรลบ12ได้11จำนวนนั้นก็คือ23นั่นเองใช่ไหมครับเด็กๆครับ23แล้ว23มาจากไหนล่ะใช่ไหมครับก็เกิดจากการเอา12นั้นมาบวกกับ11ใช่ไหมครับดังนั้นนะครับ ข้อนี้นะครับการจะหาคำตอบข้อนี้ได้นั้นจะต้องเอานะครับ 1,250,800 บวกกับ 1,147,197 นั่นเองนะครับ เอามาบวกกันก็จะได้ผลลัพธ์เห็นไหมฮะนี่ไงฮะ 2,397,997 อย่างที่ครูไหม23 23 คุ้นๆหน้าตาคุ้นๆไหมโอเคนะครับอ่ะดังนั้นคุณครูขอเสริมตรงนี้นิดนึงถ้านะครับตัวไม่ทราบค่าอยู่ข้างหน้านะ และมีเครื่องหมายลบนะฮะให้นักเรียนย้ายไปบวก นี่ย้ายไปบวกเลยตึ้งตึงนะฮะแต่ไปเจอลักษณะข้ออย่างนี้ย้ายไปเลยได้ไหมคุณครูอ่ะไม่ได้นะฮะข้ออย่างนี้เนี่ยย้ายช่องสี่เหลี่ยมมาได้ ครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้ต้องย้ายกลับมาแทนตัวที่มันเป็นผลลัพธ์ฝั่งนี้ต้องย้ายมาเป็นตัวลบแทน เราก็จะได้ตัวนี้เห็นไหม สี่เหลี่ยมมาอยู่ฝั่งนี้แหละไอ้สองตัวนี้ก็ต้องมาลบกันเห็นไหมตามนี้เลยนะครับ ข้อนี้ลักษณะข้อที่3เนี่ยจะลักษณะเดียวข้อที่2นะครับ จำนวนอะไรเอ่ยนะฮะลบด้วย 632,694 ได้ 500,000 เนี่ย 83,645 เอาตัวเลขน้อยๆก่อนจำนวนอะไรลบ6ได้5ติ๊กตอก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 นะฮะบางคนเนี่ยอย่างที่ครูบอกนะครูเสียใจมากเลยนะบางคนตอบ1อย่างเงี้ย โอ้ยน้ำตาจะไหลนะฮะ <laughs> เอานะฮะดังนั้นคนที่จะตอบได้นะก็คือจะตอบว่า11นั่นเองนะ11ลบ6ได้5เนาะโอเค ดังนั้นที่มาของ11ล่ะคืออะไรล่ะเด็กๆใช่ไหมครับดังนั้นก็ต้องเอา2ตัวนี้มาทำอะไรครับ2ตัวนี้มาบวกกันนั่นเองนะครับดังนั้นผลลัพธ์ข้อนี้ก็คือนี่ฮะบวกกัน 632,694 บวกด้วย 583,645 ตรงนี้อาจจะได้เพิ่มมาเป็น12นะเพราะว่ามันมี ในส่วนของการทดเพิ่มเนาะนี่ 80,000 เนี่ยกับ 30,000 เนาะ ก็เลยทดเพิ่มมาในหลักแสนอีกนะครับดังนั้นตอบ 1,216,339 นั่นเองนะครับ อ่ะถ้าเราใช้เทคนิคล่ะก็จากลบย้ายมาบวก จบเลยนะฮะไปดูกันนะฮะในอีกข้อที่2นะฮะมี3ข้อย่อย อันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหานะฮะให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับอิงออนมีเงิน 89,600 บาทจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายจำนวนหนึ่งจ่าย แสดงว่าเราต้อง เสียไปหายไปดังนั้นก็เป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมจำนวนหนึ่งแสดงว่าเรายังไม่ทราบค่าของมันเราก็จะเขียนเป็นสี่เหลี่ยมไว้ ทำให้อิงออนเหลือเงินเท่านี้ครับ 56,000 นะฮะดังนั้นตรงนี้เนี่ยการเขียนประโยคสัญลักษณ์เนี่ยนี่คือเขียนจากโจทย์นะครับดังนั้นเราอาจจะต้องมาแปลงนิดนึงนะฮะก่อนจะแปลงนั้นนะฮะบางคนไม่แปลงก็ได้ครับผมนะแปลงมันก็ได้ไม่แปลงก็ได้นะลองดูนะว่าไม่แปลงยังไงอันเนี้ยนักเรียนลองดูนะว่ามันจะเข้าไปคล้ายๆกับตัวนี้ นี่เห็นไหม นะคล้ายๆกับตัวนี้ ซึ่งนะครับก็ต้องย้ายตัวนี้กลับมาใช่ไหมแล้วก็ย้ายสี่เหลี่ยมตัวนี้ออกไปใช่ปะไปดูกันนี่ ดังนั้นคุณครูก็จะย้ายตรงนี้มาใช่ปะแล้วก็สี่เหลี่ยมย้ายกลับมานี่ลักษณะเดียวกันปะ อันเดียวกันเลยนะดังนั้นคุณครูก็ไม่อยากให้นักเรียนนั้น เครียดกับตัวเลขมากคุณครูขอตัวเลขน้อยๆแล้วกัน8ใช่ไหมเอามานี่เลย ลบอะไรเอ่ย ได้5 8ลบอะไรได้5นักเรียนตอบได้หมดแหละ3ใช่ไหม3มาจากไหนแล้วลูก8ลบ5ไงลูกดังนั้นคุณครูก็เอา 80,000 ตัวนี้ตั้งลบด้วยตัวนี้ซะคำตอบก็คือ 33,600 นั่นเองนะฮะ ยากไหมยากไหมไม่ยากนะโอเคลุยต่อไปข้อที่2ครับผม เครื่องซักผ้าราคามากกว่าตู้เย็นอยู่ 7,500 บาท ถ้าเครื่องซักผ้าราคา 27,500 ตู้เย็นราคากี่บาทนะฮะ ก่อนอื่นฮะเขาบอกอะไรมาเนี่ยเครื่องซักผ้าราคามากกว่าตู้เย็นแสดงว่าตู้เย็นถูกกว่านะใช่ไหมมันบอกว่าเครื่องซักผ้ามันราคาแพงกว่า และเนี่ยมันต่างกันอยู่ที่ 7,500 บาท เขาบอกเครื่องซักผ้ามาให้เราแล้วดังนั้นเวลาคุณครูเขียนประโยคสัญลักษณ์คุณครูก็ต้องเอาเครื่องซักผ้าเป็นตัวตั้งนี่ฮะ ลบราคาตู้เย็นไม่รู้อะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าราคาตู้เย็นเท่าไหร่ก็ใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไว้ก่อน เสร็จเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องซักผ้ากับตู้เย็นเนี่ยมันต่างกันเท่านี้ 7,500 ใช่ไหมเครื่องซักผ้ามากกว่าตู้เย็นก็คือมันต่างกันนะ 7,500 นะครับดังนั้นอีหลอบเดิมคล้ายๆกับข้อนี้เลยคุณครูก็เอาเนี่ย เลขข้างหน้ามา ตัวนี้มันมีถึงแค่หลักพันแต่อันนี้มันมีหลักหมื่นกับหลักพันนั้นอย่าลืมเอามาให้ครบนะ27นี่ ลบอะไรได้7อ๋อนักเรียนตอบได้20คุณครูนะฮะ20มาจากไหนล่ะลูกก็เอา27ตั้งแล้วลบด้วยอะไร7ดังนั้นข้อนี้ก็เอา 27,500 ตั้งแล้วลบด้วย 7,500 ก็จะได้คำตอบของเราออกมานั่นก็คือ 20,000 นั่นเองนะฮะนี่ฮะเห็น20ไหมฮะตืดๆนะฮะคล้ายๆกัน ไปดูข้อที่3ครับผมที่ดินราคาถูกกว่าบ้านที่ดินราคาถูกกว่าบ้านตืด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 แสดงว่าบ้านแพงใช่ไหมโอเค ถ้าบ้านราคา3ล้าน 3ล้าน 3ล้านบ้านราคา3ล้านที่ดินราคาเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ฮะมันบอกว่าที่ดินราคาถูกกว่าบ้านแสดงว่าบ้านแพงกว่าดังนั้นคุณครูเอาบ้านตั้ง ลบด้วยราคาที่ดินนะฮะนี่ฮะมันบอกส่วนต่างมาแล้วที่ 1,250,000 ดังนั้นนักเรียนก็เริ่มต้นเลยเอาหลักล้านมาดีกว่า3ลบอะไรได้1ใช่ไหมนี่เอาหลักล้านมา นักเรียนก็ตอบครูได้หมดแหละได้2ใช่ป่ะได้2มาจากไหนลูก3ลบ1ให้ครูนะฮะนักเรียนก็เอา3ล้านตั้งลบตัวนี้ซะ 1,250,000 นักเรียนก็จะตอบว่านะฮะที่ดินราคา 1,750,000 นั่นเองนะครับ ก็นะฮะจบไปแล้วเนาะสำหรับการเฉลย คณิตศาสตร์นะครับเสริมความคิดนะฮะ เทคนิควิธีคิดในของแบบฝึกหัดที่ 1.18 นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe นะกดติดตามคุณครูด้วยนะแล้วคุณครูมีคลิปใหม่ให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ